เนี่ย
ไปยัง เขากล่องนั้นในลุงนั่นเห็นเปิดบ่ล่ะ เฮลมี
ไหนล่ะไปพูดเลยพูดเลย
นี่
เฮ้ยแต่เราโอ้ถึก โอ้ยเฮ้ยนะ ก็โดนละเฟิด โดนละเฟิดโดนละเฟิด โดนละเฟิดทีนี้
โดนแล้ว
โดนแล้วครับ โดน มาแล้ว มาแล้วเฟิด สูงกว้างเห็นนั้นเนี่ย
ตุ้มกล้อง
สูงกว้างเห็นไหมไปนะ นะ
สักโลวะ
เห็นปะ
โอ้ซักเนียนคักแต่ว่า
มันปลาตัวหน่อยนะตัวนึง ไม่เก็ตโลได้วะ เจิมคันเบ็ดใหม่
โอ้ยไม่เห็น โอ้ เฉียดโดนะครับเห็นว่า
ชะโด
โอ้ อันนี้
Dina dina rika suku.
โอ้โห
โอ้
ตัวผู้
หลุดมั้งเนี่ยโอ้ มาดูใกล้ไหม โอ้สีบุรีเห็นนะ
เอ๋
เวียดนาม
ใช่ บ่ได้งาม
นั่งวะ
บ่ได้งาม
โอ้
ปากจี
หลุดใกล้ๆนะครับ มันพันหญ้า
โอ้ยยังอยู่วะพ่อ
มึงข้ามึงดันครับโคตร
โอ้เสียดาย
ตัวผู้หรือเปล่า
มาแล้วมาปืดเลยเนาะอาจารย์น้องเนาะ สายตึงอยู่ดิ
ว่ารูดน้องก็รูดเองว่า
โอ้
ที่หลังอย่าบอก
เอาใหม่ครับ โอ้เฉียดจ้ำ ลองดูอีก ครับเดี๋ยวลองตัวนี้นะครับ เฉียดจ้ำ เอาไม้เดียวเลย โอ้ บทจะกัดก็กัดง่ายๆนะครับ โอ้ ใช้สวยเลยครับ โอ้ <laughs> จะกัดก็กัดง่ายๆนะครับ วันนี้ นะครับ หาปลายากจริงๆครับวันนี้ ทำชะโดหลุดไปตัวแล้วครับเนี่ย ก็ยังดีนะครับได้ปลาช่อน ไม้เดียวเลยครับผมน่าจะอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองซ้ำดูครับจะมืดละ <laughs> ได้ปลาช่อนนี้ยังดีครับผม สุดยอดครับเฉียดจ้ำนะครับสายทีที่สายทีมีเสียงนะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำใบนะเป็นหนึ่งครับผม สุดยอดครับ ครับเดี๋ยวลองซ้ำดูอีกนะครับแต่ที่ได้ไปตัวละ โอเคครับผม พอแล้วครับ <laughs> ได้ตัวเดียวนะครับได้แต้มเดียว ทำชะโดหลุดไปตัวหนึ่งครับแล้วก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง วันนี้ผมออกหมายครึ่งวันครับวันนี้มาทำธุระก็เลย แวะมาออกหมายด้วย โอเค นะครับ เฉียดจ้ำนะครับสายถี่มีเสียงนะครับใช้งานได้ผลดีนะครับกับพวกหมายนะครับ หมายนาหมายคลองนะครับ ใช้ได้ผลดีเลยโอเคครับ ฝากผลงานด้วยครับผม น้านันต์ Fishing Thailand นะครับผมสวัสดีครับ